อาชีพของเทรดเดอร์ครับมันคืออาชีพที่ ต้องใช้ความรู้ นะครับเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความทุ่มเท นะครับเพราะมันคือ อาชีพการลงทุน นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผมโค้ชบุรินทร์นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ ประสบปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัวนะครับ ประสบปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างนะครับ ไม่ให้ความ เข้าใจ นะครับมองว่าอาชีพเทรดเดอร์นะครับเป็นการพนัน นะครับแต่ถ้าเรานะครับพิสูจน์ตัวเองวันหนึ่งวันไหนเราประสบความสำเร็จนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถส่งต่อไปถึงลูกหลานนะครับเพื่อนฝูงญาติได้นะครับจริงๆแล้วมันก็คืออาชีพมหัศจรรย์ นะครับฉะนั้นผมก็ต้อง ให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังอยู่ในตลาด